xa <laughs> poden อันนี้เดิวออกมากในที่สุด ไม่ต้องต้องมีการมีตั้งเวลาตรงเดี๋ยวยให้เบิ่งกำลังวิ่งครับกำลังวิ่งนี่มันตั้งมันจะเห็นอีกนาครับดูดูมันจะเข้ามั้ยคาข้างสีขาวตอนนี้มันก็เห็นมานี่เห็นมาหน้าหนึ่งของรถไม่ได้ล็อกคอเขาล็อกเสียก่อนดาวน์แล้วลูกแต่ก็โชคดีนะที่ไม่ล็อกคอท้องคนที่เสียกุญแจไ้ด้วยอ๋อไม่ล็อกคอเดี๋ยวยให้เพิ่งผ่านดางวนก่อนวเสียก่อนดางวนลูก นี่่ทใหห้อยูเราดูบางวันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดูหน้าคนร้ายชัดๆหน่าจะเป็นเด็กนักเรียนไว้หน่นะใช่หน้าจะเป็นเด็กนักเรียนมันจะเข้ามาสองรอบนะสามโมงเข้าห้องนี้หรือเปล่าไม่ไม่เขาบอกว่ามันไปเคาะห้องหนึ่งทับสองรถเจ้าของรถนนั่แหละเข้ามาสองสามครั้งแล้วตอนกลางคืนะมาดีหนึ่งคือะไรนี่ตอนนี้มันมาดูไปเคาะ นี่ลัวก็ไปโคพห้องเขาเขากำลังเขาบอกว่ากำลัจะหานะรถรถมอเตอร์ไซค์นีนะไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ก็ตามอยาาูุจแจเสียบจอดในบ้านแล้วเขารหอนี่นี่มาคอม่าเลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหยุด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 มาอีกนึง๋อ งงานนี้มาดูรัตแล้วกลางวันสามโมงห้านาทีเวลาไม่ตรงตม่ถึงเนี่ยนี่ไงเวลานี้อยู่นี่เนี่ยเราก็ดูเวลาตรงนี้ศูนยไม่ไม่ไม่ตรงใช่ไหไม่ตรงไม่ตรงตั้งไม่ตรงสามโมงเย็นสามโมงเย็นเหรอครับโอบายสามครับบ่ายสามตั้งอะไตั้งเวลาแค่มันเข็มไม่ตรงรถรักได้รถรับกลับไปทงนี้นุญาตใหม่ครับแต่กลางวันไปทางนทีหาวับจัชอบตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้เลยอาจจะเห็นหน้า